รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Wow Lifestyle นาฬิกาหมุนมาช่วงเวลาค้นหาเรื่องราวไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งดูมอไม่รีรอพาเข้าครัวชวนชิม Wow Lifestyle นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนูอร่อยง่ายกินได้มาฝึกเรียนรู้ แล้วมาดูแลสุขภาพ กายใจ Happy Life กับคุณหรีด
สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ เพราะชีวิตของเรานั้นมีสิ่งดีๆ ที่เราต้องเรียนรู้ มาพบกับ Happy Life กับคุณหรีดนะคะ เสาร์นี้นะคะ Lucky Meal สุขภาพกับราศี วันนี้เป็นเรื่องอะไรคะ เป็นเรื่องหลักกฎแห่งกรรมทางจิตวิญญาณ ที่เกิดจากบุญเก่านะคะ ที่เขาบอกว่าบุญมีกรรมบังลองมาฟังดูนะคะ บาปกรรมเก่า พร้อมกับวิธีการแก้ไขกับดอกเตอร์ธนูจิตศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญจิตเชิงลึกใกล้กว่าจิตใต้สำนึกค่ะ อร่อย อร่อย อร่อยเมนูของเราวันนี้สามกรอบ ผัดพริกขิงไข่เค็ม อะไรก็ตามเกี่ยวกับไข่เค็มมันกำลังดังมาก ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้ลองทำแล้วชิม มันไม่อร่อยธรรมดาค่ะ Happy Tip เคล็ดลับความสุขวันนี้ รีจะมาแนะนำคุณน้องๆ คุณหนูๆทั้งหลาย ที่ชอบรับประทานปีโป้ด้วยเมนูทำกันง่ายๆเลยแต่อร่อยไม่เหมือนใคร กับปีโป้มูสพาย รับรองว่า อร่อยได้หลากอารมณ์ค่ะ ช่วงรู้รับรู้ทันป้องกันภัยพิบัติ ปภ.ส่งเสริมการสร้างความปลอดภัยในช่วงของฤดูฝนนะคะ แนะเรียนรู้รับมืออันตรายจากดินถล่ม อีกสักครู่เราจะกลับมาพบกันในแต่ละช่วงของ Happy Life กับคุณหรีดค่ะ
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศีสนับสนุนโดยง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
ช่วง Lucky Meal สุขภาพกับราศี คุณเคยได้ยินคำว่าบุญเก่า บุญมีแต่กรรมบัง หรือว่ากรรมเก่า หรือว่ากรรมชาติที่แล้วไหม วันนี้ค่ะ เราจะได้มาพูดคุยกับดอกเตอร์ธนูจิตศาสตร์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญจิตเชิงลึก ไกลกว่าจิตใต้สำนึก เรื่องของหลักกฎแห่งกรรม ทางจิตวิญญาณ ที่เกิดจากบุญเก่าหรือกรรมเก่านั่นเอง สวัสดีนะคะ อาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไรคะ
การเกิดแต่ละชาติเนี่ยนะครับจะต้องมี เขาเรียกมีโจทย์ที่จะต้องมาเกิดในรอบใหม่เพราะฉะนั้นบางคนนะครับดูแลพ่อแม่ไม่ดีเลยนะครับพอมาเกิดรอบนี้ครับจะต้องดูแล คุณแม่อย่างดีมากเลยครับ
ค่ะ
ตลอดการดูแลนะครับก็จะต้องดูแลอยู่คนเดียว
ค่ะ
ทีนี้พอพอเวลา คุณแม่เนี่ยครับจะให้ของรางวัลหรือจะให้ความรัก ก็จะไม่ได้ได้ความรักจากคุณแม่เพราะว่าคุณแม่จะต้องไปให้คนหนึ่งนะครับคือคือในเมื่อคุณไม่ได้ทำความดีในรอบนั้นไม่ได้ดูแลดูแลคุณแม่พอมารอบนี้ครับก็ต้องดูแลนั่นคือมาสร้างบุญใหม่แต่กรรมที่ทอดทิ้งคุณแม่จะต้องทำให้คุณแม่ไม่ใส่ใจไม่สนใจเช่นเรื่องของความรักในชัดมากนะครับคือถ้าถ้าเราเป็นผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยครับพอมาเกิดมารอบนี้ครับจะต้องเป็นผู้หญิงที่ถูกผู้ชายเจ้าชู้ทำร้ายจะเป็นแบบนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นผู้ชายแรงกรรมมันจะเหวี่ยงมาเป็นผู้ถูกกระทำในชาติใหม่นะครับ
อืม ค่ะ อืม
ก็จะมาเป็นผู้หญิงที่ซื่อสัตย์มากนะครับซื่อสัตย์มากแต่ขณะเดียวกันนะครับการชดใช้ในการที่คุณได้ไม่รู้ว่าคนที่ทุกข์จากการเจ้าชู้ของเราเป็นยังไงเราก็ต้องมาเรียนรู้จากผู้ชายเจ้าชู้ในรอบใหม่แบบนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนเป็นคนดีมากเป็นผู้หญิงที่นุ่มนวลอ่อนโยนอ่อนหวานแต่ทำไมครับ
อ๋อ อืม
เพราะคุณไม่เคยได้สร้างกุศลในรอบนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการซื่อสัตย์นั่นเองเพราะฉะนั้นจึงมีหลักศาสนาให้เราเนี่ยมีความซื่อสัตย์นะครับตลอดเส้นทางของชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับการการเกิดมาครั้งหนึ่งนะครับเราดูว่าเรามีกรรมอะไรนะครับเราก็จะต้องดูบรรยากาศรอบข้างดูว่าคุณแม่นิสัยกับเราอย่างไรคุณพ่อมีนิสัยกับเราอย่างไรพี่หรือน้องมีอารมณ์กับเราอย่างไรคนรักมีนิสัยอะไรกับเราแม้กระทั่งเจ้านายครับเมื่อเราไปทำงานเนี่ยเขามีนิสัยอะไรกับเราอย่างไรนั่นแหละครับคือตัวในของเรานั่นคือสิ่งที่เราต้องมาชดใช้และชดเชยจะเห็นว่าเราปัจจุบันเนี่ยฮะคนปัจจุบันหรือจิตสำนึกเนี่ยมีแต่ความรู้สึกปรารถนาดีต่อคนรอบข้างแต่สิ่งที่เราจะต้องชดใช้คือ
อืม ค่ะ
กฎหลักแห่งกรรมที่เราเคยไม่ได้ทำอย่างนั้นมาก่อนเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้รู้สึกว่าไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องเหล่านั้นเราหันมาขัดเกลาตัวเองมาภาวนาครับฉันจะเป็นเจ้านายที่ดีฉันจะเป็นพ่อแม่ที่ดีต่อลูกฉันจะเป็นเพื่อนที่ดี ดีอย่างไรครับก็คือดีดีแบบที่เขาไม่ดีกับเราและเราจะต้องบอกเพื่อนคนนั้นว่าดีอย่างไรแทนที่จะไปบอกเพื่อนบอกเจ้านายก็ให้มาบอกตัวเองข้างในในส่วนของเราเองนะครับเราต้องหันมามามาเข้าใจตัวเอง
ค่ะ
เราต้องต้องขอบคุณคนรอบข้างเหล่านั้นเพราะว่าสิ่งที่เราต้องมาเผชิญเนี่ยครับคือต้องมามาเผชิญเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจะได้เรียนรู้ว่าการถูกทำร้ายการเรียนรู้ความเจ็บปวดความรู้สึกทั้งหลายเราเราต่างหากที่ต้องหันมาสนใจตัวเองและเราต้องต้องขอบคุณเขาเขาจะเกิดในลักษณะแบบไหนเป็นเป็นวิถีของเขาเพราะฉะนั้นเราหันมาดูใจตัวเองตรงนี้ครับมันจะทำให้เราไปสุดๆได้ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
พื้นฐานเบื้องต้นนะครับที่พระศาสนาสอนให้เรามีกายกรรมที่ดีวจีกรรมที่ดีมโนกรรมที่ดีเพราะฉะนั้นทุกๆการแสดงออกต้องมีสติควบคุมไม่ให้กระทบกระเทือนต่อคนรอบข้างเพราะฉะนั้นบ่อยครั้งที่เราเล่น Facebook เล่นโซเชียลเนี่ยครับมันแสดงกรรมวจีกรรมอย่าง ไม่น่าเชื่อและก็สะสมอยู่ในจิตของเราทำให้เราเป็นคนไม่ดีได้โดยที่เราไปวิเคราะห์คนอื่นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังครับต้องมีกายการกระทำนะฮะที่จะต้องไม่เบียดเบียนตัวเองและคนรอบข้างแล้วเราก็จะสามารถที่จะ เก็บบุญเหมือนที่คุณหรีดกล่าวในตอนแรกนี้นะครับ
นั่นแหละค่ะวันนี้เลยจึงเชิญอาจารย์มาพูดคุยนะเรื่องของหลักกฎแห่งกรรมทางจิตวิญญาณที่เกิดขึ้นจากบุญเก่าและกรรมเก่าเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจไม่น้อยเนื้อต่ำใจค่ะขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ
ครับ
Happy Life กับคุณหรีด ช่วงอร่อยอร่อยอร่อยกับครัวคุณหรีด สนับสนุนโดย เครื่องดื่มวิตาเดย์วิตามินวอเตอร์ น้ำมันปาล์มเกสร
อร่อยอร่อยอร่อยเมนูของเราวันนี้สามกรอบนะคะนั่นคือสามกรอบผัดพริกขิงไข่เค็ม ทุกอย่างกรอบหมดหาง่ายราคาก็ไม่แพงรู้ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีกระเป๋าแห้งเราต้องอยู่แบบสุขนิยมกินอะไรก็ต้องอร่อยไม่ปกติต้องเป็นอร่อยเลิศ วันนี้ค่ะรีบไปได้ปลาฉิงช้างเนี่ยมาจากจังหวัดระนอง เพราะที่นั่นนะคะบรรยากาศทะเลสวยงามมากน่าท่องเที่ยวมากควรไปเที่ยวนะเพราะการท่องเที่ยวเขาแนะนำให้เราไปเที่ยวที่จังหวัดระนองนี้เลยค่ะ นั่นแหละค่ะเราต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆที่ได้จากททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเริ่มจากนำพริกชี้ฟ้าแดงไปล้างด้วยน้ำประปากันก่อนนะคะด้วยน้ำประปาที่สะอาดบ้านเรากระบวนการผลิตตั้งแต่น้ำดิบระบบการผลิตตลอดจนท่อส่งน้ำที่ส่งจ่ายให้แก่ประชาชนนั้นมีคุณภาพแน่นอนสามารถอุปโภคบริโภคได้เลยค่ะล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทำการเช็ดแล้วก็มาหั่นเพราะเราจะต้องไปใช้ในเมนูสามกรอบผัดพริกขิงไข่เค็มไข่เค็มมาจากจังหวัดลพบุรีก็ได้ชัยยาก็ได้นะจ๊ะนี่คือ Vegetable Knife เจ็ดนิ้วแหลมของเพนกวินรุ่น Kingston นะจ๊ะ ไข่เค็มนี่เราก็ต้องเอาเฉพาะตรงนี้นะจ๊ะไข่แดง นี่เห็นไหม สามกรอบผัดพริกขิงไข่เค็มนะคะ เราขาดไม่ได้เลยคือพริกแกงแดงแม่ประนอมผัดพริกแกงให้หอมกรุ่นซะก่อนใส่น้ำมันปาล์มเกสรไม่ต้องไปใส่เยอะแยะนะคะน้ำพริกแกงแดงแม่ประนอมนี้ ลงมาเพื่อทำการ ผัดน้ำมันปาล์มเกสรของเราไม่มีกลิ่นน้ำมันเลยจึงสามารถที่จะช่วยเสริมกลิ่นธรรมชาติของเมนูวันนี้ของเราก็คือสามกรอบผัดพริกขิงไข่เค็มเสร็จปั๊บน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมนะคะสีเริ่มมาเลยจัดจ้านขึ้นมาทันที ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ตามด้วยขิงสับ ไฟรุนแรงไม่ได้ ค่อยๆเป็นค่อยไป ให้น้ำตาลตัวนี้ละลาย โอเคนะคะ ไข่เค็มของเราก็ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วยปลาชิงช่างลงไป อาหารไทยขาดน้ำปลาไม่ได้นะจ๊ะ น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ เสร็จปั๊บสามกรอบทั้งหลายลงไปเลย กรอบหนึ่งกรอบสองและกรอบสาม จบเลยตามด้วยพริกชี้ฟ้า อ่ะเปิดไฟรุนแรงนิดนึง นี่เลยเสร็จแล้ว เตรียมเสิร์ฟ เอาละค่ะสามกรอบ รวมตัวกันอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ไข่เค็มของไข่แดง ไข่แดงของไข่เค็ม ก็มาโรยข้างบน โรยด้วย kaffir lime leaf มันจะหอมๆตรงนี้แหละ เมนูนี้ต้องฝากเลยค่ะ หอมจริงๆสามกรอบผัดพริกขิงไข่เค็ม มาพร้อมด้วยนะคะ มาลัย
Happy Life กับคุณหรีด ช่วง Happy Tips เคล็ดลับความสุข สนับสนุนโดย นมเปรี้ยวบีทาเก้นใหม่ แลคโตสฟรี เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
Happy Tip เคล็ดลับความสุขในวันนี้ครอบครัวของเราจะมาแนะนำคุณน้องๆ คุณหนูๆ ที่ชอบรับประทานปีโป้ ด้วยเมนูทำง่ายๆ อร่อยไม่เหมือนใคร กับปีโป้มูสพาย รับรองว่าอร่อยได้หลากอารมณ์ ด้วยรสชาติต่างๆ วันนี้ สาม พี กับ หนึ่ง อาร์ จะมาทำให้ทาน นี่คือเริ่มต้นจากอันดับแรกเราต้องเตรียมอันนี้ก่อน อันนี้ทำจากอะไรคะ แครกเกอร์ง่ายๆที่คุณชอบ เอาแครกเกอร์นี้ไปบด ผสมเนยเค็มแบบละลาย ไปอบในตู้อบ ใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบ นาทีเป้ง หลังจากนั้นเรามาต่อกันค่ะ เอาเจลาตินที่แช่น้ำเนี่ยนะไปไปละลายในไมโครเวฟ ให้ออกมาเป็นแบบนี้ เสร็จปั๊บนำโยเกิร์ตตามด้วยบีทาเก้นนมเปรี้ยวของเรา แล้วก็เจลาติน และก็น้ำตาล ไปลงในชาม เทลงไป น้ำตาลไอซิ่งลงไปด้วย เสร็จปั๊บวิปปิ้งครีมสองถ้วย บีทาเก้น สองขวดนะคะและโยเกิร์ต สองถ้วยเช่นกัน นำไปตีให้เบาเบาเบาก่อน ตีไป ไอ้นี่ก็ตีตีด้วยเครื่องอันนี้ก็ตีด้วย manual หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อุ้ยตายหอมจังเลยนี่ยังขนาดยังไม่ไปลงบนแครกเกอร์เลยนะจ๊ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นำมา ใส่ลงไปในนี้ อ้าวซึ่งมีทั้งโยเกิร์ตนมเปรี้ยวบีทาเก้นเจลาตินน้ำตาล ทุกอย่างอยู่ในนี้เรียบร้อย ปึ๊บต้องเอาให้หมดนะคะเนี่ยสัดส่วนมันได้พอดีพอดี เสร็จปั๊บ ปึ๊บนี่ต้องให้มันประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะนำมาเทละ เสร็จแล้วก็จะเทลงไป บนนี่เลยค่ะเทรนี้ นี่ค่ะเสร็จปั๊บไปแช่ตู้เย็นชั้นปกติสิบห้านาที เพื่อจะมาทำการติดปี้โป้ หน้าตาแบบนี้เลยนะจ๊ะจากปีโป้หลากหลายอารมณ์เพราะมันมีหลากหลายรสชาติหน้าตาสดใสมากน่ารักน่ารับประทานน่ากินอร่อยสดชื่นหอมรสผลไม้และยังมีสีสันสวยงามด้วยนะจ๊ะ
ช่วงรู้รับรู้ทันป้องกันภัยพิบัติ
ปอพส่งเสริมการสร้างความปลอดภัยในช่วงฤดูฝน แนะเรียนรู้รับมืออันตรายจากดินถล่ม
ช่วงรู้รับรู้ทันป้องกันภัยพิบัติคุณผู้ชมคะระยะนี้หลายหลายพื้นที่ฝนตกต่อเนื่องและฝนตกสะสมทำให้ดินชุ่มน้ำเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดดินถล่มสูงกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจึงได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำบัญชีพื้นที่เสี่ยงดินถล่มพร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่ติดตามสภาพอากาศติดตั้งป้ายเตือนบริเวณพื้นที่ที่เคยเกิดดินถล่มมาแล้วรวมถึงจัดเตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วเครื่องมืออุปกรณ์และประจำพื้นที่เสี่ยงให้พร้อมปฏิบัติการเผชิญเหตุและช่วยเหลือผู้ประสบภัยสำหรับวันนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีคำแนะนำในการเตรียมพร้อมรับมือดินถล่มมาฝากค่ะไปพบกับมิสเตอร์ปอพอจาก
สวัสดีครับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยขอแนะข้อควรปฏิบัติในการเตรียมพร้อมรับมือและวิธีปฏิบัติตนเมื่อเกิดดินถล่มดังนี้สัญญาณความผิดปกติทางธรรมชาติก่อนเกิดดินถล่ม มักมีฝนตกต่อเนื่องนานกว่าหกชั่วโมงดินอยู่ในสภาพอิ่มน้ำหรือชุ่มน้ำมาก ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว น้ำมีสีขุ่นหรือมีสีเดียวกับสีดินภูเขา มีกิ่งไม้หรือท่อนไม้ไหลมาตามน้ำ มีเสียงดังผิดปกติมาจากภูเขาหรือลำห้วยเตรียมพร้อมรับมือดินถล่ม หากอยู่ในพื้นที่เสี่ยงดินถล่มให้วางแผนเตรียมพร้อมรับมือและอพยพหนีภัยอยู่เสมอ ติดตามพยากรณ์อากาศและประกาศเตือนภัยพร้อมปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด หมั่นสังเกตสัญญาณเตือนดินถล่มจะได้อพยพหนีภัยทันท่วงทีวางแผนการอพยพล่วงหน้าโดยศึกษาเส้นทางหนีภัยที่ห่างจากแนวการไหลของดินและน้ำวิธีปฏิบัติตนปลอดภัยเมื่อเกิดดินถล่ม ให้อพยพไปตามเส้นทางที่ปลอดภัยพ้นจากแนวการไหลของดินและหลีกเลี่ยงเส้นทางที่มีกระแสน้ำไหลเชี่ยว ไม่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเพราะอาจได้รับอันตรายจากดินหินและต้นไม้ที่ไหลมาตามลำน้ำกรณีพลัดตกน้ำให้ยึดเกาะต้นไม้ใหญ่และปีนให้พ้นน้ำ ไม่กลับเข้าพื้นที่ทันทีเพราะอาจเกิดดินถล่มซ้ำทำให้ได้รับอันตรายอย่าลืมนะครับภัยพิบัติรู้ทันป้องกันรับมือได้ด้วยความห่วงใยจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยวันนี้ผมมิสเตอร์ปอพขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ความลงตัวความพอเพียง ความสุขใจ เราค้นหาชีวิตจากรายการวาไรตี้ Happy Life กับคุณหรีดทุกเช้าวันเสาร์เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีช่อง สาม กด สามสิบสาม ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนูอร่อยง่ายกินได้มาฝึกเรียนรู้ แล้วมาดูแลสุขภาพ กายใจ Happy Life กับคุณหรีด